คันนี้ก็เป็น Fortuner นะฮะ เป็นหน้ายักษ์นะครับ เครื่องเบนซิน น่าจะเป็น 2TR นะ ก็เบาสะดุดนะฮะ เหมือนจะวิ่งไม่ออกด้วย เครื่องสะดุดเลยแหละ โอเค เดี๋ยวมาลองดูกัน อันนี้เป็น เดี๋ยวผมปรับเป็นน้ำมันก่อนนะ โอเค เดินเบาอย่างนี้เลย สั่นจัดเลยอะ เดี๋ยวลองเร่งดู ไฟรูปเครื่องไม่โชว์ด้วย แตะสะดุดเลยครับ สะดุดจัดเลย อันนี้น้ำมันนะ ฟังเสียงท่อกัน ปอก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 เลยอะ เดี๋ยวผมจะลองสับเป็นแก๊สดูนะ ว่าจะเป็นไหม เดี๋ยวรอให้อุณหภูมิมันได้แล้ว เดี๋ยวสับเป็นแก๊สดูครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นแก๊สแล้ว สะดุดเหมือนกัน แต่มันจะดูแบบชัดเจนกว่าน้ำมันหน่อยนะ เดี๋ยวลองเร่งเครื่อง อันนี้แก๊สแล้วนะ ฝากระโปรงนี่กระพือ ไปฟังเสียงท่อครับ อันนี้แก๊สนะ สะดุดทั้งแก๊สทั้งน้ำมันครับ อันนี้เป็นแก๊สแล้วหัวฉีดแก๊สจะชัดหน่อยนะ เสียงมัน ก็ไฟไม่โชว์ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูก่อนว่า สะดุดมาจากสูบไหนนะ ตอนนี้ผมก็เช็คเจอแล้วนะฮะ เกิดมาจากสูบ2ไม่ทำงานนะ เดี๋ยวดึงสูบ1ให้ดูก่อน สูบ2นี่แหละ สูบนี้แหละ เงียบกริบ ดึงสูบ4ให้ดูอีกที ก็สูบ2สูบเดียวเลยครับ เอาละครับ เมื่อกี้หลังจากผมลองเปลี่ยนหัวเทียนดูนะ ไม่หาย สูบ2นะครับ สลับคอยแล้วไม่หาย ผมก็เลยมาเช็คหัวฉีดนะครับ เห็นละ หนูกัดไปแล้ว หนูกัดสายไฟหัวฉีดสูบ2นะครับ คาดว่าจะทำให้หัวฉีดสูบ2ค้างนะครับ น้ำมันท่วม โอเค เดี๋ยวลองใหม่ เดี๋ยวแก้ไขสายไฟด้วย เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ แก้ สายไฟที่มีรอยขาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูกันว่าจะหายไหม สตาร์ทนิ่มเลยครับ อันนี้เป็นออโต้อยู่นะ เดี๋ยวกดให้เป็นน้ำมันก่อน น้ำมันแล้ว เดี๋ยวลองเบิ้ลดูหน่อยๆ เร่งเนียนเลยครับ เบื้องต้นเนี่ย หายแน่ เบานิ่งเนียนกริบครับ ไปฟังเสียงถ้อยเสียกัน เนียนกริบ ไม่มีสะดุดแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองแก๊สกัน เดี๋ยวรอให้มันตัดแก๊สก่อน เรียบร้อยครับ อันนี้ตัดแก๊สแล้วเบิ้ลหน่อย เร่งดีเลยฮะ ไปดูเครื่องกันว่า นิ่งเท่ากับน้ำมันไหม ก็นิ่งนะครับ ไปฟังเสียงท่อกัน นิ่งครับ เนียน ก็ประมาณนี้นะครับกับเจ้า Fortuner หน้ายักษ์คันนี้นะฮะ เครื่องเบนซินนะฮะ 2007 น่าจะเป็นเครื่อง 2TR นะ1 หรือ 2 เนี่ยจำไม่ได้ ก็มาด้วยการ เบาสะดุดวิ่งไม่ออกนะฮะ ไม่มีแรงนะครับ ก็เป็นทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะฮะ ผมก็ไล่หัวเทียนคอย จนไปเจอว่ามีสายไฟขาดที่หัวฉีดสูบ2นะ ก็จัดการแก้ไขไปก็หายนะครับ ซึ่ง ผมคาใจอย่างหนึ่งนะ สายไฟขาดนะครับ หัวฉีดแต่ไฟไม่โชว์นะ ถ้าไฟไม่โชว์เนี่ย อาจจะมีการตัดไฟรูปเครื่องออกนะครับ จากการติดแก๊สหัวฉีดฮะ อันนี้ไม่ชัวร์นะ อันนี้เดาไว้ก่อนนะ แต่ก็แก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ น่าจะหนูกัดสายไฟนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับFortuner คันนี้นะครับ เบาสะดุดเร่งไม่ออกนะครับ สายไฟหัวฉีดขาดนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ